Hello Hello สวัสดีครับ จะมารายงานสถานะพอร์ตนะครับเอ่อเทรดทองคำของผมณปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้เวลา แปดโมงนะครับแปดโมงหกนาทีนะครับของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ ตอน แปดโมงเช้าเนาะนะครับเอ่อบัญชีผมเนาะภาสินนะครับวิทยาไพศาลกิจนะครับ ไอ วี Market นะครับหรือ Star Trader นะครับ Account เลขที่ สองศูนย์สามสามแปดเจ็ดสี่ นะครับไปดูสถานะพอร์ตกัน ตอนนี้ก็ติดลบอยู่นะครับ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าหนึ่ง สองพันสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เหรียญนะครับ สองพันสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เหรียญนะครับ balance เก้าพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า เหรียญนะครับ เครดิตมี เจ็ดร้อย นะครับ คือเครดิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเครดิตแถมจากการไปจับรางวัลได้อีก หนึ่งร้อย เป็น เจ็ดร้อย นะครับ หกร้อย บวก หนึ่งร้อย เป็น เจ็ดร้อย นะครับ Equity แปดพันยี่สิบสามจุดหกสี่ เหรียญ หลักประกันที่เหลือนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลักประกันเปอร์เซ็นต์คือ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน กว่านะครับ ตอนนี้ก็คือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าหนึ่ง นะ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าหนึ่ง ดูซิ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดเก้าหนึ่ง หารด้วย เก้าพัน กดเปอร์เซ็นต์ติดลบอยู่ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับ ยี่สิบสองจุดสาม ของทุนนะครับ ติดลบอยู่ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝั่ง buy กับฝั่ง sell เนี่ยนะครับ ผมมีไม้ฝั่ง buy จำนวนไม้มากกว่านะครับ ฝั่ง sell จำนวนไม้น้อยกว่า แต่หลอตแล้วเนี่ยฝั่ง sell สูงกว่านะครับ ไปดูค่าหลอตกันผมจดไว้นะครับ ตอนนี้ฝั่ง buy มีทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ไม้ รวมทั้งหมด ศูนย์จุดเจ็ดสี่ หลอตนะครับ ฝั่ง sell มี สิบเอ็ด ไม้ ศูนย์จุดแปดห้า หลอต ส่วนต่างแปลว่าฝั่ง sell มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หลอตนะครับ ไม้บนสุดที่ค้างคือไม้ buy นะครับ เป็นไม้ติดลบที่ค้างอยู่นะครับ ที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้กราฟลากลงมานะครับ ลากมาที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดจุดสองหนึ่ง แปลว่าผมถูกลากอยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบเก้า จุดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบเก้า จุดไม้นี้เลยนะครับ เนี่ยไม้นี้เลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ โดนลากตั้งแต่ หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดสี่ห้า มาที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกจุดแปดหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสี่ จุดถูกลากมานะครับ ติดลบอยู่ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนต่าง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หลอต ส่วนต่างคือฝั่ง sell เนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หลอตนะครับผม อ่ะเรามาดูตัวกราฟกัน ตอนนี้นะครับ spread นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนช่วงแบบวันหยุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย spread จะถ่างเดี๋ยวพอวันจันทร์มา spread ก็จะแคบหน่อยของโบรกนี้นะครับผม อ่ะเรามาดูตัวกราฟกัน ตัวกราฟตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ นี่คือไม้บนสุดที่ค้างไว้นะครับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่บนสุดเลยนะครับ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อยู่บนสุดเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับ หนึ่งแปด กว่าๆนะ ไม้นี้นะครับ คือไม้นี้แหละนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ยนะครับ ถูกลากลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือประมาณหมื่นกว่าหมื่นกว่าจุดนะครับผม ตอนนี้ผมเนี่ยนะครับ แผนที่วางไว้คือว่ากราฟถ้าเกิดลงมาต่อเนี่ยผมให้ลงมาถึงนี่เลยนะครับนี่ ลงมาถึงนี่เลยราคา หนึ่งหกแปดห้า ผมวางอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า สองไม้ไปว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ส่วนต่างก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับผมก็ยังเป็นฝั่ง sell มากกว่าเผื่อลากลงไปอีกนะครับยังไงฝั่ง sell มากกว่าเนี่ยเราก็ไม่เสียหายนะครับแล้วถึงจุดที่กราฟกลับตัวอาจจะออกอีกสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นคือไม้สุดท้ายนะครับสองไม้ใน buy limit แล้วเนี่ยจะมีวางไม้สุดท้ายไว้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็จะรายงานสถานะพอร์ตให้ทราบนะครับตอนนี้ติดลบอยู่นะครับผมแต่เชื่อว่าสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับผมทุนที่มีอยู่หลักประกันที่เหลืออยู่ครับกับจำนวน lot size ส่วนต่าง lot size ของฝั่ง buy และ sell เนี่ยตอนนี้ถือว่าเราไม่ได้เพลี่ยงพล้ำมากนะครับผมเราสามารถรอนะครับอยู่เป็นเย็นพอรอได้จังหวะกราฟกลับตัวกราฟมีวันลงก็มีวันขึ้นมีวันขึ้นก็ต้องมีวันลงนะครับอยู่ที่ใครจะบริหารหน้าตักได้ดีกว่ากันนะครับผมขอให้เพื่อนๆที่ พอร์ตติดลบอยู่นะครับใครเล่นฝั่ง buy ไว้มีติดดอยอยู่อะไรอยู่ก็ขอให้มีกำลังใจนะครับคำนวณ lot size ให้ดีคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับมีสตินะครับอย่าเล่นอะไรด้วยอารมณ์นะครับอย่าโลภอย่ารีบนะครับขอให้ทุกคนนะครับสามารถก้าวผ่านช่วงวิกฤตของความผันผวนของราคากราฟไม่ว่าคุณจะเล่นคู่เงินหรือทองคำนะครับขอให้ผ่านไปได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนดูนี้ก่อนนี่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 พอร์ตนี้ผมเปิดตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหกนะยี่สิบเอ็ดเดือนหกนะครับปัจจุบัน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 สิบเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกวันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกวันยี่สิบเอ็ดเดือนหกเนี่ยเนี่ยยี่สิบเอ็ดเดือนหกถึงสิบเจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมนับอยู่แล้วยี่สิบหกวันยี่สิบหกวันเนี่ยนะครับผมเอ่อผมกำไรไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก นะครับ หนึ่งสองสองหกจุดศูนย์หก ใช่ไหมเดี๋ยวอีกทีดิ หนึ่งสองสองเจ็ดจุดศูนย์หก หนึ่งสองสองเจ็ดจุดศูนย์หก หารด้วยทุน เก้าพัน กดเปอร์เซ็นต์เท่ากับกำไรไปแล้ว สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรไปแล้ว สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบหก วันนะครับผมนะครับแต่การต่อสู้ยังไม่จบนะครับการต่อสู้ยังไม่จบนะครับพอร์ตนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ทุน สามพัน เหรียญนะครับแล้วผมก็เพิ่มเงินนะครับอันนี้คือเครดิตโบนัสเนอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนอะนะครับแล้วผมก็เพิ่มทุนอีกสองครั้งนะครับผมอีกสองครั้งนะครับ อันนี้คือถอนกำไรไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มทุนนะอันนี้ถอนกำไรครั้งที่สองนะครับ สามพัน เหรียญถอนกำไรไปสองครั้งแล้วก็ได้เครดิตโบนัสจากการเอ่อได้ได้รางวัลนะพูดง่ายอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วก็เพิ่มทุนครั้งที่สองนะครับเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะเจ็ดเดือนเจ็ดเพิ่มทุนครั้งที่สองนะครับแล้วก็เพิ่มทุนครั้งที่สาม สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับผมนะครับและสถานะพอร์ตปัจจุบันก็ เก้าพัน เหรียญกำไรไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คือ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ถอนไปแล้วแปดร้อย แปดร้อยกว่าเหรียญนะครับปัจจุบันหน้าถอดก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคครับจบการรายงานครับผมสวัสดีครับ